ใครเป็นคนที่ชอบกินเมนูปลาส้มนะ ยกมือค่ะ แต่ว่าพอเวลาทอดแล้ว เฮ้ย มันเหลือไม่ครบตัว โอ้ยทำไมมันทอดยากทอดเย็นทอดแล้วมันไม่สวย วันนี้นะคะ การมีวิธีทอดปลาส้ม ง่ายๆ ง่ายมากเลยนะ ออกมาแล้วสวยๆ ปลาเหลือครบตัว แล้วก็มีเครื่องเคียงกินคู่ด้วยนะ จะกินปลาส้มเปล่าๆ มันก็จะเดียวดายจนเกินไป <laughs> ค่ะนี่ก็ได้ปลาส้มมาหนึ่งตัวจ้า ไข่เต็มท้องเลย <laughs> ต่อไปก็เครื่องเคียงของการนะคะ การจะใช้กระเทียมไทยประมาณสองหัวสามหัว โขลกหยาบๆ พริกแห้งสี่เม็ดห้าเม็ดแล้วแต่ค่ะ โขลกหยาบๆแบบนี้นะคะ ใบมะกรูดค่ะ ก่อนอื่นนะ เราได้ปลามา อ่ะ จะล้างหรือไม่ล้างก็ได้ การเอาวิ่งผ่านน้ำก่อนนิดนึง แล้วเสร็จแล้วปลามันมีความเปียกค่ะ ก่อนจะเอาไปทอดหากระดาษ ซับค่ะ ซับปลาให้แห้งให้ได้มากที่สุดเลยนะ การจะใช้วิธีการซับปลาแบบนี้ ซับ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  ให้ปลา แห้งที่สุดอ่ะ อืม ซับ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  เนี่ย มันก็จะง่ายต่อการทอดละ ไปค่ะ ลงมือทอดกันจ้า ระวังนะ ระวังไข่ในท้องแตกด้วย <laughs> ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมัน น้ำมันไม่ต้องร้อน การจะเอากระเทียมลงไปเจียวก่อน อ่า แยกส่วนนะ แยกส่วนพริกกับกระเทียมค่ะ เพราะว่าพริกมันสุกง่าย ค่อยๆเจียวกระเทียมไปนะคะ เอากระเทียมเอาพริกลงเจียวก่อน น้ำมันมันจะได้หอมเนาะ พอเวลาเราทอดปลาแล้วปลามันจะได้มีกลิ่นหอมๆของสมุนไพรด้วย เดี๋ยวการก็จะใช้น้ำมันนี่แหละค่ะ น้ำมันที่ทอดกระเทียมทอดพริกทอดใบมะกรูดนี่แหละ เอามาทอดปลาต่อเนาะ เหลืองและมีความเหลืองนิดๆแล้วอะค่ะ เสร็จแล้วให้เราใส่พริกค่ะลงไป อันนี้จะเป็นพริกแห้งเนาะ นี่ อันนี้แล้วแต่ความชอบใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่เลยนะ อ่า ใส่ตามลำดับนะคะ สำคัญเลยคือกระเทียมค่ะ ให้มันมีความเหลือง อย่าให้เหลืองได้ที่ซะทีเดียวในกระทะนะค่ะ ประมาณนี้เกือบได้ที่เราก็ใส่ใบมะกรูดลงไป ระวังนะ ใบมะกรูดพอใส่ใบมะกรูดไปแป๊บเดียว อืม เราก็จะทอดให้ใบมะกรูดนะคะ มีความกรอบขึ้นมา คนค่ะ คนตลอดเนาะ โอเคค่ะ ใบมะกรูดกรอบทุกอย่างสุกได้ที่ค่ะ ใช้กระชอนนะคะ ตักขึ้น เอามากรอบต่อบนกระชอน การก็จะเอามาพักให้สะเด็ดน้ำมันแบบนี้เนาะหากระดาษซับอะค่ะซับน้ำมัน นี่ วิธีอยู่ตรงนี้ค่ะ อย่างที่การบอกนะของการอะไม่ได้ชุบแป้งไม่ได้ชุบไข่แต่ว่า ก่อนจะทอดอะค่ะแป้งทอดกรอบค่ะยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เราใช้อยู่ในครัวเรือนนะคะสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปในน้ำมันแบบนี้เลยนะคะเสร็จหลังจากนั้นค่ะละลายแป้งเราก็จะเอาปลานะค่อยๆหย่อนใส่ลงไปเลยจ้า นี่เลยทอดไปเลยค่ะ น้ำมันไม่จำเป็นที่จะต้องท่วมตัวปลาก็ได้เราใช้วิธีการ ตักราดเอาใจเย็นๆนะเวลาทอดปลาใช้ไฟกลางๆค่อยๆทอด ไม่จำเป็นที่จะต้องทอดน้ำมันเยอะค่ะ นี่ปลาขยับได้แล้วนะคะเราทอดไปสักพักหนึ่งเองอ่าเนี่ยไข่ปลาอาจจะมีหลุดลุ่ยบ้างนะคะข้าวที่อยู่ในท้องปลาค่ะไม่เป็นไรจ้าเป็นเรื่องปกตินะคะเห็นไหมทอดง่ายเลยนี่หมุนได้หมุนติ้วรอบไอ้นี่เลยนะคะทีนี้การจะดูว่าปลาค่ะ มันจะมองยากนิดนึงเพราะว่าน้ำมันมันเป็นสีนี้อ่าว่าปลาได้ที่แล้วหรือยังถ้าปลาได้ที่ของการเหลืองแล้วนะอ่ากลับจ้าพลิกด้านหนึ่งสองสามนี่ บอกเลยค่ะ ในท้องปลามันจะมีข้าวอะเนาะข้าวเหนียวอัดไว้ มันก็จะล่องลอยออกมาบ้างนะคะมีแตกๆออกมาบ้างค่ะ เป็นเรื่องปกตินะคะแต่ว่าให้ดูที่ตัวปลาค่ะปลาเหลือครบทั้งตัวนะการกลับมาด้านหนึ่งละระวังตรงช่วงไข่นิดนึง <laughs> หน้าตะหลิวไปโดนอ่ะเออค่ะถ้าวันนั้นเราก็เออช้อนออกก่อนนี่เก็บรายละเอียดออกก่อนเนาะที่เป็นเม็ดข้าวแบบนี้อันนี้ก็อร่อย การก็จะใช้วิธีพลิกกลับไปกลับมา เวลาพลิกอะค่ะพยายามอย่าไปโดนท้องนะท้องเขาจะบอบบางมากเลย บอกการเองนี่แหละไม่ได้บอกใคร <laughs> เดี๋ยวตะหลิวไปโดนท้องเขา จ้าปลาส้มเราสุกแล้วเสร็จแล้วก่อนที่จะตักปลาขึ้นการจะเร่งไฟค่ะแรงสุดเลยไล่น้ำมันนะคะไม่ให้ปลาส้มเราอมน้ำมันจ้าหรืออมน้ำมันให้น้อยที่สุดค่ะค่ะประมาณนี้ค่ะน้ำมันร้อนๆนะคะเสร็จแล้วเราก็ตักค่ะตัก หนึ่งสองสาม ค่ะนี่เราก็จะได้ปลาส้มทอดนะคะไข่แบบเต็มเต็มพุงแบบนี้เลยค่ะ <laughs> พร้อมเสิร์ฟค่ะสมุนไพรก็ว่ากรอบหอมแล้วปลาส้มนี่สิโอ้โหยไปแหวกว่ายในน้ำมันมานะคะโอ้โหเหลือแบบครบตัวเลยค่ะ <laughs> เอาค่ะ ค่ะ นี่หอมกรอบค่ะ ทอดปลาส้มแบบง่ายๆ ไม่ติดกระทะปลาเหลืองสวยกรอบนอกนุ่มในหอมละมุนยกครัวกันอีกแล้วค่ะ กินข้าวกันแบบหม้อแตกหม้อแตนค่ะเนาะกินกับข้าวเหนียวเข้ากันที่สุดค่ะ ไม่มีข้าวเหนียวก็ข้าวสวยนี่แหละจ้า